เป็นไปตามคาดล่าสุดทางผู้บริหารวงแพรวพราวแสงทองออกมาแถลงการณ์ชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับดราม่าที่ผ่านมาในช่วงหัวค่ำของวันที่ 8 มิถุนายน โดยมีการออกมาพูดกันกระฉ่อนวงการว่าแพรวพราวแสงทองได้มีการเชิญนักดนตรีออกยกทีมมากกว่า 9 ชีวิตค่ะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยออกมาถกเถียงในหลายๆประเด็น บอกว่า กล้าได้ยังไงถึงขั้นไล่ออกนักดนตรีที่อยู่กับเธอมานานแสนนาน แล้วกลายเป็นดราม่าออกมา เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีทางเพจหลายๆเพจได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ อาทิเช่นเพจหมอลำสตอรี่ ที่ได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้บอกว่าเกิดอะไรขึ้น วงการหมอลำจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า สำหรับวงแพรวพราวแสงทองค่ะทุกคน ได้มีการออกมาโพสต์ไว้บอกว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงความสำคัญในวงการหมอลำ เมื่ออาการนักดนตรีนะคะ อาจารย์นักดนตรีอาจารย์กล้า แล้วก็อาจารย์จร ออกมาไลฟ์สดชี้แจงข่าวการแยกทางจากวงหมอลำชื่อดัง แพรวพราวแสงทอง พร้อมกับทีมนักดนตรีมากกว่า 9 คน โดยไม่ได้ระบุสาเหตุของการแยกทางครั้งนี้ ก็คือเคารพการตัดสินใจของบอส พูดว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจค่ะ ซึ่งทางวงแพรวพราวแสงทองนะคะ หลังจากที่ได้รับดราม่านี้ออกไปก็ได้มี feedback ออกมาค่ะ โดยเริ่มจากทางผู้บริหาร นั่นก็คือแพรวพราวแสงทองได้มีการมาโพสต์ไว้บอกว่า แพรวพราวรับจบค่ะ แล้วต่อมานะคะก็มีทางผู้จัดการวงนั่นก็คือยุ้ยผู้จัดการส่วนตัวของแพรวพราวแสงทอง ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าให้ชาวเน็ตใจเย็นๆกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าก็ได้มีการมาโพสต์2โพสต์ต่อกันไว้บอกว่า เรื่องอาจารย์นักดนตรีเนี่ย ที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้รอฟังทีมผู้บริหารชี้แจงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโยง อย่าเพิ่งด่ากัน ทุกอย่างมีเหตุผลเสมอ อีกอย่างเราก็จะปิดฤดูกาลแล้ว คนออกก็ออก คนอยู่ก็อยู่ รอฟังทีมผู้บริหารชี้แจง โดยระบุว่าจะมีการออกมาชี้แจง หลังจากที่งานอาจารย์สมุนไพรนั่นก็คือ คุณครูครูบาอาจารย์ของทางแพรวพราวแสงทองที่ได้มีการเสียชีวิตไปเนาะ รอให้งานเสร็จเรียบร้อยก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เดี๋ยวทางผู้บริหารจะออกมาชี้แจงแน่นอน แต่ทุกคนเชื่อไหมว่ามันไม่จบค่ะ ชาวเน็ตไม่รอค่ะ ชาวเน็ตไม่รีรอ เพราะว่ากว่างานจะเสร็จ กว่าอะไรจะเสร็จมันหลายวัน อกจะแตกแล้วสำหรับชาวเน็ตที่อยากทราบเหตุผลที่ชัดเจน เพราะว่าทางด้านอาจารย์นักดนตรีทั้งสองท่านที่ได้มีการมาไลฟ์สดเนี่ย ก็พูดไว้เป็นในๆแล้วว่าจะมีการออดิชั่นใหม่ จึงได้เชิญออก ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานี่แหละค่ะว่าแพรวพราวเชิญอาจารย์นักดนตรีออกยกเซตค่ะ หลังจากผ่านไปไม่นานทางเพจแพรวพราว PP Music Official เป็นเพจของวงแพรวพราวแสงทองเองนะคะ ก็ไม่นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ทนกระแสไม่ไหวเลยจริงๆค่ะ ได้ออกมาโพสต์ไว้กลางดึกของวันที่ 8 มิถุนายน โดยมีข้อความระบุไว้ว่า คณะหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง ขอแจ้งให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร เพื่อพัฒนาและสร้างความแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้น โดยขอขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านที่ได้ทุ่มเททำงานกับองค์กรมาตลอดในฤดูกาลนี้ ทางองค์กรได้วางแผนออดิชั่นนักดนตรีใหม่ในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้นักดนตรีที่เคยร่วมงานกับวงแพรวพราวแสงทองทุกท่าน สามารถมาร่วมออดิชั่นและร่วมงานกับวงในฤดูกาลหน้าโดยไม่มีการปิดกั้นความสามารถใดๆทั้งสิ้น บอกต่อว่าทั้งนี้ทางคณะหมอลำซิ่งวงแพรวพราวแสงทอง ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงและแฟนคลับทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนผลงานและการแสดงของพวกเรา กำลังใจเหล่านี้เป็นแรงผลักดันในการที่ผู้บริหารและทีมงานตั้งใจทำงานและพัฒนาวงต่อไป ด้วยความเคารพค่ะ ก็ทางแอดมินเพจแพรวพราว PP Music Official ได้มีการมาโพสต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแถลงการประเด็นดราม่าที่ร้อนระอุ ชาวเน็ตไม่รออกจะแตกค่ะทุกคน แล้วหลังจากที่โพสต์ออกไป ก็เป็นการจบลงอย่างสวยงามทั้งคู่ บอกว่ารักและก็ส่งกำลังใจให้กับแพรวพราวเสมอ ซึ่งก็บอกเลยว่าตามกระแสดราม่านี้นะคะ ก็เป็น FC วงแสงทองนี่แหละค่ะ ก็อยากถามว่าคิดยังไงกับความคิดจากการที่มีการโพสต์ทำให้ทัวร์มาลงเนาะ เพราะก็เคยเห็นแสงทองอยู่ในกันแบบครอบครัว แต่ก็ผิดหวังนะคะ ว่าทำไมถึงกล้าที่จะเชิญนักดนตรีที่อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวมาเนิ่นนานเนี่ย ออกไปเพื่อที่จะออดิชั่นคนอื่นเข้ามา ก็คือเกิดความผิดหวังเล็กๆน้อยๆนะคะ กับการตัดสินใจของผู้บริหารครั้งนี้ แต่เชื่อว่าเหรียญมีสองด้านค่ะ ทุกคนมีเหตุผลส่วนตัว ทางแพรวพราวเองหรือว่าทางผู้บริหารเองอาจจะมีนโยบายใหม่ๆเข้ามา อยากบริหารวงให้มันดีกว่าเดิม อยากบริหารวงให้มันรู้สึกว่ามันจึ้งมันปังในทุกๆบริบท ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง แดนเซอร์ นักดนตรี คอนวอยเวที ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ฤดูกาลที่ 68-69 ค่ะ ใดๆหลังจากที่มีการโพสต์ออกไป มีชาวเน็ตบอกว่าไม่มีการแจ้งล่วงหน้าให้กับทีมนักดนตรี ขวัญและกำลังใจของอาจารย์นักดนตรีกระเจิดกระเจิงหมดแล้ว เพราะไม่ได้ทันตั้งตัว เรื่องนี้จะทำให้มีช่องว่างให้คนมาโจมตีแพรวพราวแบบไม่จบไม่สิ้น เป็นห่วงนะคะ ก็ยังเป็นห่วงเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากที่มีการออกมาอธิบายแล้ว แถลงการแล้วเชื่อว่าก็ต้องมีคนเอาไปโจมตีแน่นอน เพราะว่าต้องยอมรับค่ะว่าทางผู้บริหารหรือว่าทางผู้จัดการวงเนี่ย ปล่อยให้ดราม่านี้มีช่องโหว่เยอะมากๆ ถ้ามีการแจ้งทางอาจารย์ไปก่อน ให้อาจารย์ได้ตั้งตัวหางานใหม่ หรือมีการแจ้งให้ FC ได้ทราบว่าวงเราจะมีนโยบายใหม่นะ วงเราจะมีการทำนู่นนี่นั่น จะไม่เกิดดราม่าครั้งนี้ออกมา เพราะว่าปล่อยออกมาว่าเชิญออกคนก็ตีประเด็นไปต่างๆนานานะคะ ทุกคนชาวไทยก็ตื่นตูมเยอะมากๆว่าแพรวพราวเธอคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงกล้าไล่คนที่เธอเรียกว่าครอบครัวออกได้เยอะขนาดนี้ เขาก็ออกมาตัดพ้อว่าตกงานโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะสำหรับประเด็นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นที่ร้อนอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเป็นการออกมาชี้แจงและแถลงข่าวแล้วนะคะสำหรับทางฝ่ายผู้บริหารวงหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองค่ะ